revo Rocco นะครับ2021ครับกำลังจะเปลี่ยนจานเบรกนะครับ XPS นะครับของ TRW นะครับผ้าเบรกหน้าจะใช้ของ googai ครับ ตอนนี้ ช่างอังกำลังทำอะไรครับช่างอัง
จะคลายเบ้าจานก่อนนะครับ
คลายว่าวจาน
ใช่เพราะว่า รถเราใช้ไปนานมันจะติด คลายให้มันหลวมก่อนแล้วเรา
ก็ เบอร์อะไรนะ
จะได้ถอดจานง่ายๆ12ครับ เบอร์12
เบอร์เดียวกับดัมเบรกข้างหลัง12ใช่ไหม ที่
ครับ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 
อาจารย์ออกนะครับ แล้วเราไม่เอานี้ออกก่อนเหรอ
ไม่เพราะว่า ตอนนี้อย่างปกติเราก็จะเอาไขควงเสียบเนี่ยครับแล้วเราขัน ถ้าคนที่ไม่มีลูกบล็อกนะครับเดี๋ยวทำให้ดู
อาจจะทำให้ดูดีกว่าไม่ค่อยเข้าใจหรอกผมอะนะเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากครับ อาศัยถ่ายคลิปนะครับแล้วมาดูกันดีกว่านะครับก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้ชมคลิปนะครับตอนนี้อยู่ที่เมเจอร์ทรายนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับกับ Rocco นะครับ2021นะครับเป็น 4x4 นะครับ cab 2.8
ก็มันเป็นสนิมอยู่ดีเราจะเอาจานออกเลยไม่ได้ครับ ก็คลายมันก่อนครับเสียบเข้าไปในร่องจานเบรก แล้วก็หมุนเข้าไปครับ เห็นไหมครับมันก็จะ ค่อยๆหลุดออกมา
อ๋อ
เห็นไหมครับค่อยๆหมุนหลุดออกมาละ
อ่า
เห็นไหมครับ
เห็นละเห็นละอ๋อ
พอมันหลุดเบ้าปุ๊บก็พอแล้วครับทีนี้เราก็คลายคาลิปเปอร์
อ๋อ อ่า
จานออกง่ายๆ
แล้วดึงออกยังไงเนี่ย
อ๋อเป็นเบอร์19ยิงข้างหลังครับแล้วก็เบอร์
เราไม่เอานี้ออกก่อน
อ๋อโอเคครับก็เดี๋ยวก็จะเอาคาลิปเปอร์ออกนะครับแต่นี่เราจะคลายจานก่อน
เอาออกไง เมื่อกี้ ทำไมเราไม่เอานี้ออกก่อน แล้วค่อยมาคลายจาน
ก็ ถ้าเราเอานี้ออกก่อนสมมติว่าเราขันตัวนี้เข้าไปแล้วจานมันหมุนตามแล้วเราจะยึดยังไงครับเราไม่มีที่ยึด เราไม่มีที่จับจานให้มันอยู่นิ่ง
โอเค
ๆนึกออกไหมครับ
ไม่ค่อยออก
คือ ไอตอนที่เราหมุนน็อตตัวเนี้ย
อ่า
มันจะฝืดครับ
อ่า
พอมันฝืดถ้าเราเอาคาลิปเปอร์ออก
อ่า
เราก็จะไม่มีอะไรมาล็อกให้จานอยู่กับที่เพื่อที่จะให้เราหมุนน็อตได้เพราะถ้าเราหมุนน็อตเงี้ยจานก็จะหมุนอย่างนี้นะครับจานก็จะหมุนตามอย่างนี้ไงครับ
อ่า ผมก็เอาอะไรมาค้ำเหล็กตรงนี้ก็ได้เอาเหล็กยาวๆมาวางก็ได้เนี่ยค้ำน็อตไว้
โอ้ก็เอาไขควงมาค้ำไว้งี้ตอนแรกมันไม่ง่ายกว่าเหรอครับ
อ๋อตรงนี้ง่ายกว่า โอเคโอเค
แค่ไขควงเสียบ พอมันคลายปุ๊บเราก็ถอดคาลิปเปอร์เปลี่ยนจานได้เลย
ครับอ่ะ
ครับ
มาชมกัน
ประมาณนี้ครับ
จานเดิมนะครับตัวนี้เป็นของศูนย์นะครับก็คือของโตโยต้านั่นเองนะครับมันอย่างของบก.ก็ใช้นะตัวนี้จานเดิมเจียไป2ครั้งแล้ว ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า Rocco 2021 เป็นยังไงแต่สำหรับ Rocco 2018 เนี่ย มันสั่นบ่อยมากแล้วมันก็เหมือนกับต้องเจียจานบ่อยพอเจียไป2ครั้งก็เลยเปลี่ยนเป็นจานเบรกของ TRW นะครับ XPS ความรู้สึกก็โอเคขึ้นเลย แล้วช่างกำลังทำไปนะผมก็คุยไปนะครับช่างจานลักษณะจานเนี่ย ช่าง มันมี ทำไมมันถึงบางทีเป็นคลื่นบ่อยเป็นอะไรบ่อยจานอ่อนจานเหล็กอ่อนเหล็กแข็งมีไหม
มันก็มีส่วนแต่ มันก็มีส่วนครับเนื้อผ้าเบรกอะไรเงี้ยมันโหมันคุยกันถ้าเอาทางวิชาการมันก็มันเยอะเกินไปครับ พูดแต่ถ้าเอาง่ายๆก็คือมัน ไม่พอใช้งานเรา
ครับ
ถ้าเราใช้ไปแล้ว มันสึกเป็นเส้นเยอะเงี้ยแสดงว่าก็คือจานมีอุณหภูมิสูงผ้าเบรกมีอุณหภูมิสูงเกินไป
ครับ
หรือเนื้อผ้าเบรกมัน อาจจะไม่ดี
ครับ
เนื้อโลหะมันอาจจะเยอะมันก็เลยสึกเป็นเส้น
ครับอันนี้ก็คือคันนี้กำลังจะเปลี่ยนจานของศูนย์ผ้าเบรกนี่ของศูนย์ไหม
ผ้าเบรกของศูนย์ครับ
ของศูนย์ก็คือจะโละของศูนย์ออกเก็บ
ครับ
นะครับแล้วใส่จานเบรก TRW
อ่า
เซาะร่องนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการ
XPS ครับ
เอา คาลิปเปอร์ออก
ครับตัวดีไม่ลงต้องหรอก
นี่ครับเดี๋ยวเขาจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ
นี่มาด้วย
ติดสกอตเทปอีก นี่นะครับจานเบรก XPS นะครับของ TR อ่านว่า W หรือว่า W ก็ได้นะครับก็เป็นแบบ อย่างนี้เขาเรียกอะไรจ้าง
เจาะร่อง
เซาะร่อง
ครับ
ร่องเฉียงร่องรูแตกต่างกันครับ
ร่องเฉียงร่องรู
บางทีมันมีเจาะรูด้วย
จริงๆมันก็ อยู่ที่การออกแบบนะครับแต่ถ้าเป็นรู
ครับ
ถ้าประกอบสังเกตไม่ใช่เป็นรูจริงๆเป็นร่องนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าเป็นรูสังเกตก็คือมันมีขอบ เวลาเราบีบเวลาเราเหยียบเบรก
ครับ
บางทีผ้าเบรกมันเข้าไปขัด มันก็จะเป็นเส้นถ้าประกอบสำรองสังเกตนะครับเห็นไหมครับพวก
ครับ ไม่รู้ไม่เคยใช้
จานที่มันมีรูเงี้ย รอยจาน <laughs> มันจะมีรอยจานเป็นเส้นครับ
ใช้แต่อันเนี้ย
เพราะว่ามันติดคมแต่อย่างเงี้ยถ้าเราดูดีๆมันก็คือ ตั้งแต่ขอบตรงนี้นะครับ ไปจะถึงขอบสุดของจานเนี่ย
อืม
ถ้าเราเอาเส้นมันนี้อย่างนี้
อืม
มันก็จะเต็ม
อืม
คือไม่มีรูถ้ามีรูมันก็จะมีช่วงที่มีรูช่วงที่เป็นขอบรู
อืม อ่า
มันจานก็จะสึกสม่ำเสมอกว่า
อืม
ประมาณนี้แล้วก็นี่ไงดีครับมันก็เพื่อความสวยงาม
แต่นี้ผมใช้ก็หนึบดีนะแต่ว่าบางทีไอ้อย่างเงี้ยผมก็ต้องเอาไอ้พวกไขควงแบนๆมาขีดเพราะบางทีมันมีพวกเศษ
ใช่ใช่ ครับ ถูกต้องเศษผ้าเบรกเศษ
ขี้อะไรตรงไปตันเลย
ฝุ่นเศษทรายทั้งหลายแหล่ครับ
นะครับ
มันเป็นเรื่องปกติครับต้องดูแลมัน
ครับอ่ะเดี๋ยวใส่กันครับวิธีการใส่ก็
ไม่มีอะไรก็ยกใส่ <laughs>
ยกใส่ เข้าไป นะครับ หนักกว่าเก่าไหม หรือไม่เกี่ยวละเรื่องน้ำหนัก
ผมว่ามันก็น่า จะไม่เท่าเดิมนะครับ
ครับคราวนี้เนื้อจะแข็งกว่าเดิมไหม
เนื้อแข็งกว่าเดิมครับ
เนื้อแข็งกว่าจานของศูนย์
ใช่ครับ
แข็งกว่าเดิมแล้วผ้าเบรกจะกินลงนะครับก็ต้อง
ถ้าเบรกจะกินลงไหม
ก็เราควรจะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยไหม
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าเอาผ้าเบรกศูนย์ มาจับกับตัวเนี้ย
ยังไม่เคยลองครับ ไม่เคยลอง
ตอนนี้นี่ครับเจ้าของจะเปลี่ยนผ้าเบรกทีเดียวเลยเป็น Googai นะครับ ก็จะใช้ผ้าเบรก Googai รุ่นอะไรวะ รุ่น kirin นะครับ อ่ะนี่ครับถามเจ้าของรถนะครับเจ้าของเมเจอร์ไทยนะครับจังหวัดเชียงใหม่คุณอัง
ครับ
อ่ะว่ามาเลยครับสเปค XPS
อ๋อ XPS นี่นะครับ หลักๆนี่คือเนื้อเหล็กครับมันจะผสมคาร์บอน
ครับ ครับ
มากกว่าจานเบรกทั่วไปครับ2 เท่า
ครับ
ครับแล้วก็ทนความร้อนได้สูงกว่า600องศา
แล้วของเดิมล่ะศูนย์เราไม่รู้
ของเดิมนี่คือเป็นของ TRW เหมือนกันแต่ว่า
ครับ หมายถึงของเดิมคือของศูนย์
ของศูนย์โตโยต้าใช้ของ a d v i c
ครับ
ครับแต่ว่า TRW นี่ก็จะเป็นสเปคโรงงานเหมือนกันก็แบบสเปค
ครับ
ปกติก็มี standard ก็มีครับแต่ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรด
ครับ
High Performance ขึ้น ครับมัน
ก็คือทนความร้อนได้ดีขึ้น
ครับแล้วก็ตัวซอสร่องเนี่ยมันใช้ปัดเศษ
สูงขึ้น
เศษทรายเศษฝุ่นผ้าเบรกครับให้ออกจาก
ครับ
หน้าจานเบรกให้การเบรกครับสัมผัสกันดีขึ้น
ครับ
ระยะเบรกเราจะสั้นลง
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วคุณนางแล้วถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนจานตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราใช้ผ้าเบรกเดิมของศูนย์
ครับ
เป็นไงผลลัพธ์
ก็ได้ครับอย่างที่บอกครับคือไอตัวจานนะครับมันจะทำความสะอาดหน้าสัมผัสดีขึ้น
ครับ
ครับระยะเบรกเราจะสั้นลงอยู่แล้วแม้กระทั่งเปลี่ยนจานโดยไม่ต้องเปลี่ยนผ้าเบรก
ครับ
ครับตอนนี้ผมก็ทำอัปเกรดทั้งสองอย่างทั้งจานทั้งผ้าเบรกพร้อมกัน ครับ
ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนทั้งคู่เลย
ครับ
ไม่ลองเปลี่ยนเทียนหน่อยล่ะ
ใจร้อนใจร้อน
นะ ใจร้อน
<laughs> ครับ
นะครับผมแต่ผมก็ใช้คู่นี้อยู่นะ
ครับ
kirin ก็คือเบรกรู้สึกว่าหนึบขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็แต่หนึบขึ้นเราก็ต้องปรับตัวนะถ้าสมมุติเราอยู่ๆของเราใช้จาก20มาแล้วมาเปลี่ยนตัวนี้แล้ว
อืม
บางครั้งเราอาจจะรู้สึก
ครับต้องปรับพฤติกรรมใหม่ใช่ครับ
จิกไป ถ้าเราเบรกแล้วมากเกินไปมันอาจจะ
ระยะเบรกมันสั้นลงจริงๆครับ
มันจิกเกินไปนะครับอันนี้ก็
ก็ต้อง เลียเบรกเป็น
ครับแล้วก็มา
<laughs> แตะเบรกเป็น
จับคู่กับ
ครับ แต่ตัว Googai นะครับจะมีหลายเลเวลครับ
ครับ
ตัวนี้จะค่อนข้าง ระยะสั้นครับ
High Performance หน่อย นะครับ
คือถ้าเริ่มต้นแล้วกลัวที่ว่ามันจิกไปใช้แบบระดับ Spider ก็ได้ครับอยู่ที่ 2,000 กว่าๆ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ระดับมากอริลลากล่องสีม่วงครับมันก็จะ
อ่ะ ครับ
การจิกครับมันจะน้อยกว่า kirin นิดนึง
ครับ
ครับแต่ถ้าอยากเอาแบบเอาดีๆไปเลยอย่างเงี้ยครับก็ใช้ kirin นะครับราคาก็จะสูงขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ
อ่ะ จานเบรกตัวนี้นะครับงบประมาณเราพูดถึงงบประมาณเท่าไหร่ครับจานเบรก
ราคาแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากัน
เอาเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ย revo ตัวนี้เลย
7,000 กว่าบาทครับ
7,000 กว่าบาทถ้าผมมีงบ
ครับ
7,000 กว่าบาทผมได้จานคู่หนึ่งละ
ครับผม
โอเคแล้วถ้าผมมีเงินอีกเท่าไหร่ผมใช้ได้ผ้าเบรก Googai ตัวนี้
กูไกชุดนี้ของ revo อยู่ประมาณ4,000ครับ
ประมาณ 4,000 ก็สรุปผมก็ต้องพกมา 7,000 กว่าบาทบวก 4,000 กว่าบาท
ประมาณตีว่าวงเงินมาชุดนี้ก็จัดไป10,000ก็ได้ครับ
ครับหรือ ถ้าผมเป็น step ผมจะเปลี่ยนจานเบรกก่อนแล้วใช้ผ้าเบรกเดิมของโรงงาน
ครับก็ ชุดนี้รวมค่าแรงแล้วประมาณ7,900
ครับ
ครับไม่รวมจานเอ้ยไม่รวมผ้าเบรก
ครับก็คือประมาณ 7,900 นะครับรวมค่าแรงแล้วนะครับถ้าสนใจก็เรียนเชิญนะครับสูตรของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับงบประมาณก็ไม่เหมือนกัน ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนจานก่อนนะครับแต่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะฮะการันตีเลยนะครับว่า ดีกว่าของศูนย์อันนี้แต่ผมไม่รู้นะว่า Rocco 2021 เป็นยังไงแต่สำหรับเจ้า Rocco ไอ้คันแดงของผมเนี่ย นะครับ มันมีปัญหาเจียจานไป2รอบแล้วมันสั่นนะครับ มันสั่นเป็นคลื่นนะคลิปเก่าๆผมก็แจ้งไว้แล้วนะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ผ้าเบรค googai ผ้าเบรคคุณภาพเทคโนโลยีญี่ปุ่นเพื่อความปลอดภัย โดยเมเจอร์ไทยเชียงใหม่ 087 474 5399
ตอนนี้นะครับช่างก็ได้ทำการใส่นะครับจานเบรกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สีแดงสวยงามนะครับ
หาจุดแบ่ง
คุณนางว่าไงนะเมื่อกี้จานมันเป็นยังไงนะ
อ๋ออย่าง TRW นะครับจานอ่ะเขาจะมีการถ่วงจานนะครับ
ครับ ถ่วงจาน
ทุกๆใบเพื่อให้เกิดการสมดุลเวลามันเกิดแรงเหวี่ยงแรงหมุน
ครับ ครับ
ครับเหมือนล้อแม็กที่เราต้องแปะตะกั่วครับแต่ TRW จะใช้วิธีเจียหรือตัด ร่องจานครับ
แสดงว่าเขาต้องไปถ่วงแต่ละอันนะครับแล้วก็เพื่อให้หาสมดุล
ใช่ครับทุกใบ ใช่ครับ
ให้มาได้นะครับ
ครับ
ช่างผมขอซูมเข้าไปช่างใช้เครื่องมืออะไรครับ
อันนี้เป็นตัวถ่างคาลิปเปอร์ครับ
ถ่างคาลิปเปอร์
ครับพวก
ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่มีตรงนี้ผมก็จะเอาไขควง
ไขควง ประแจคอม้า
ประแจดันเข้าไปดันมันก็จะ
แจคอม้าบีบแต่ถ้าอย่างเงี้ยต้องเอาผ้าเบรกเก่ามาใส่แล้วเอาไขควงงัดครับเอาไขควงงัด เพื่อให้ลูกสูบมันดันเข้าไปข้างในที่สุด
เพราะว่าถ้ากดผมงัดข้างนี้ไอ้ข้างนี้ก็
ก็จะ
ดันออกมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้คือมันจะเท่ากัน
ใช่ เท่ากัน
แล้วมันต่างกันตรงไหนครับ
ก็ในทางทฤษฎีไอ้อย่างนี้มันดันได้ดีกว่าเพราะว่ามันดันได้ตรงกลางกว่า
ครับ ครับ
ถ้าไขควงมันเป็นการงัดแต่นี่คือมันเป็นการถ่างของเครื่องมือ
ครับ ครับ
มันก็จะมี ในทางทฤษฎีเลยครับเพราะว่ามันก็จะเสียหาย
แล้วมันจะทำให้ไอ้ยางตัวเนี้ย
ขาดยากขึ้น
ขาดด้วยไหม ขาดยากขึ้นนะครับปกติเนี่ยถ้าเราใช้ไขควงงัดเนี่ย
ใช่ บางทีลูกสูบมันไม่ได้ถอยไปตรงๆมันโดนขัดเอียงๆเงี้ยครับแทนที่ลูกสูบมันจะโดนดันไปอย่างเงี้ยครับมันกลับโดนขัดอย่างเงี้ยครับเพราะเวลาเราเอาไขควงงัดมันก็ต้องงัดจากข้างใดข้างหนึ่งถูกไหมครับ
อ่า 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 อ่าอ่า
แต่เครื่องมือเนี้ยมันสามารถ มีพื้นที่น่าสัมผัสกับตัวลูกสูบเบรกได้ดีกว่ามันก็จะดันเข้าไปได้เสมอกว่า
ครับ ครับครับแพงไหมตัวเนี้ย
จำไม่ได้แล้วครับไม่กี่ตังค์หลักร้อยครับ
อ่า
น่าจะ
ช่างติดตั้งจานเบรกนะครับผ้าเบรก นี่ครับ เปลี่ยนเป็น googai นะครับ googai kirin ครับหรือกิเลนครับ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับจานเบรกนะครับ TRW นะครับ กับ ผ้าเบรก googai นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่บก.ก็ใช้อยู่ นะครับผมถือว่าผมใช้อยู่นี่ผมถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะใช้สูตรนี้นะครับ มันอาจจะรู้สึกว่าราคา แบงค์หมื่นอาจจะหลุดนะครับแต่มันก็คุ้มค่านะครับกับฝูงม้าที่มีพลังจัดจ้านนะครับถึง203หรือ204แรงม้านะครับผมก็จำไม่ได้ละกี่แรงม้านะครับสำหรับ Rocco รถใหม่ๆเดี๋ยวนี้แรงม้า สูงนะครับอย่าลืมว่าผมก็ไม่ได้ว่า discredit ให้กับทางด้านศูนย์บริการ หรือยี่ห้อนั้นๆนะครับแต่สไตล์การขับรถคนเราต่างกันนะครับบางคน90บางคน100ก็ว่าเร็วบางคน110ก็ว่าเร็วบางคน120บอกช้ามากบางคน140นะครับไม่สนใบสั่ง สไตล์การขับแตกต่างกัน พื้นที่นะครับบางคนอยู่ในภาคเหนือขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาเป็นว่าเล่นบางคน พกน้ำหนักมาไม่เท่ากันบางคนกระบะเปล่าเล่าเปลือยบางคนมีสัมภาระแบกนู่นแบกนี่นะครับ การใช้เบรกไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็ ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับจานเบรก XPS นะครับบก.ใช้อยู่นะครับ ชุดนี้เลยนะครับผ้าเบรก googai kirin นะครับสนใจก็ติดต่อนะครับที่ เมเจอร์ไทยจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สนับสนุนโดยจานเบรก TRW จานเบรกคุณภาพที่บก.วิเชษฐ์เลือกใช้ โดยเมเจอร์ไทยจังหวัดเชียงใหม่ 0874745399